เนี่ย
ใช่
อ้าวทำไมเองจับเพื่อนมาด้วยล่ะ เราขี้โกงหรือเปล่าเนี่ย
แล้วพอมีบัตรสีชมพู
นี่มาจากตม.
ผมปลอมตัวมา พอดีเลย จับเลย นี่ครับ ก็คุณผู้ชมก็จะได้บรรยากาศแบบนี้นะครับ ในการทำประมงนะฮะ
ตัวแม่ตัวผู้เห็นว่ากระเทยเห็นน่ะ
ให้ผมทายใช่ไหม
ประมาณเท่าไหร่
70 70
จ่ายไปหน่อย
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ ฝั่งนู้นก็จะมีเรือจอดเหมือนกันเนาะการทำประมงนะครับ ก็สำหรับคนต่างถิ่นอย่างผมนะครับ ก็เป็นความตื่นเต้นแหละนะครับ แต่สำหรับคนที่นี่นะครับ ก็น่าจะเป็นความเคยชินแล้วนะครับ พี่เขาก็จะเอาซาเล้งนะครับ ไปขน โต้โยนแบบนี้เลย นี่ครับ ก็คุณผู้ชมก็จะได้บรรยากาศแบบนี้นะครับ ในการทำประมงนะฮะ วันนี้เราอยู่ที่บางพระนะครับ ได้ปลาหมึก ดูชำนาญในการขับซาเล้งมากเลยนะครับ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชม พออวนขึ้นมาจาก จุดเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับทางพี่ๆเขาก็จะ มาแกะปู มาแกะ ตัวที่หนึ่ง
มันขาดไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
มันก็เป็นนะครับ ถ้าเราวางนานๆมันขาดมากๆเราก็ปิดเปลี่ยนใหม่
บางคนเขาใช้กระชอนตักเอา
มันมีแบบ
ทางกระชอน
ตอนกลางคืนเขาวิ่งเอาสวิงช้อนกันนะครับ มันมีปูแบบปูมันลอยอะครับ
ถึงครึ่งวันไหม
ประมาณ9 โมง 10 โมงนะครับ
โอ้ถือว่าแกะเร็วนะ
โอ้พี่เขาก็ชำนาญแล้วเนาะ
พี่เขา ผู้เชี่ยวชาญ
ลองหนูดิกองนี้ตอนเย็นจะเสร็จไหม
โอเคครับตอนนี้เรา ดูพี่เขาแกะปูนะครับ ซึ่ง ในนี้นะครับ ก็จะเป็นอวนปูนะครับ ลักษณะอวนปูเนี่ย จะถ่างเยอะเลย แต่ว่ามีปลาติดมาไหมพี่
ครับผม
มีปลาติดมาด้วย
ครับ มันก็แล้วแต่บางทีมันก็มีปลา มีอย่างอื่นติดมาครับ
โอเคครับ ตัวนี้ เต็มเลยเนาะเต็มเลย นี่ดู
โชว์ไหล่โชว์ไหล่
นี่
อยากเซ็กซี่
วันนี้10 นาทีเดี๋ยวแกเจ๊ก็เสร็จนะ10 นาทีจับเวลา
มันปูบางพระตัวประมาณเนี้ย
มันยังไม่
<laughs> มันไม่ใหญ่
ใช่ แต่ก็รอเขาแกะก่อนก็แล้วกันนะ
ค่ะรอสักพักนึงเดี๋ยวก็ได้
สักพักใหญ่ๆ
ไม่ใหญ่
ไม่ใช่พักเล็กนะ
อย่ากดดันพี่เขาวิทย์อย่ากดดันพี่เขา
ใช่ไหมถ้ากดออกมันจะง่ายใช่ไหม
ฮะ ตัวผู้อ่ะตัวผู้เขาเรียกอะไรนะ
ปิ้งสั้น
ปิ้งยาวหรือปิ้งสั้น
ปิ้งสั้น
มีกระเทยด้วยเหรอ
เนี่ยตัวผู้ปิ้งสั้นเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ โอเค
นี่ตัวเมียเนี่ยนะตัวเมียปิ้งใหญ่ไหมเนี่ยตัวเมีย
ปิ้งใหญ่อ๋อ
เนี่ยนะผิดกันเลยนะ
มันเอาไว้เก็บไข่มัน
ใช่
มีปูกระเทยมี
มีหากระเทยไหนหากระเทยอ่ะ
กระเทยโยนไปไหนแล้ว
แวบๆใช่ไหม
ปูกระเทยก็ดูดิ
อยู่นี่ป่ะ
นี่นะไม่มี
นี่ที่โยนมาตัว
มีปูกระเทยด้วย
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
เอ้า
เขาเรียกปูกระเทย
เอามาเปรียบเทียบ
เห็นไหม
ดูดิ
อ๋อ
เนี่ยตัวผู้
ตัวผู้อีกตัวนึงอีกตัวนึงพี่
ตัวแม่ตัวแม่
ตัวแม่
ตัวแม่ตัวผู้เห็นป่ะกระเทยเห็นน่ะ อันนี้ปิ้งแหลมเห็นไหมแหลม
กระเทยนี่เป็นสามเหลี่ยมไปเลย
ใช่
ตัวเมียนี้จะเป็นอ้วนๆหน่อย
ใช่
เหมือนใบโพ
ใช่
อันนี้จะเป็นแบบเจดีย์ยาวเลย
ใช่
นี่ความรู้นะครับคุณผู้ชม ตัวแม่
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่ใช่คนแถวนี้
เป็นคนที่ไหน
ผมคนที่นู่น
เดี๋ยวตำรวจ
ขอตรวจบัตรหน่อยพี่
ผมมีบัตรสีชมพู
มันสีชมพู
ใช่แล้วผมมีบัตรสีชมพู
นี่มาจากตม
ผมปลอมตัวมา พอดีเลย จับเลย วันนี้กะว่าประมาณกี่โมงเสร็จครับเนี่ย
มาตากี่อันเอง
กดปูนี่
9 โมง
9 โมงไม่ถึง9 โมงเลยมั้งเสร็จแล้ว
เอาไปขายต่อเลย ไซนี้เลย
ข้าวเหนียวหมูเอาเปล่าไม่เอาจ้ะลูก เอ๊ะปุ่นเอาเลยปุ่นไปทำงาน เอาไหม
ที่นี่ก็คือปูเนื้อจะหวาน
ใช่เนื้อหวาน
เนื้อหวานขึ้นชื่อเลย
ใช่ใช่
เขาเรียกว่า ปูบางพระเขาเรียกแบบนี้ได้ไหมหรือว่าปูอะไรพี่
ปูบางพระ
ปูบางพระเจ้าเนื้อหวาน
เอาสองกล่อง 20จะไปซื้อข้างนอก
มันสดไง
อือฮึ
สดกว่าที่อื่น
เอาขนมปังไหมมันดีกว่าไหม
พูดง่ายๆคือมันสดกว่าที่อื่นเลย
ขนมปังเหรอเจ๊โอ้ขนมปังดีกว่า
ตัวนี้ มีที่รับซื้ออยู่แล้วใช่ไหม
ขนมปังให้ปุ่นดีกว่า
ใช่
ข้าวเหนียวไม่ค่อยแน่ใจเดี๋ยว
รับซื้อเขาไปแปรรูปเลยวันเดียวเขาก็แปรรูปเลย
อือฮึ
ไม่เก็บค้าง
พูดมันขนมปังอะไรวะจ๊ะ
ก็ไม่ว่าจะเป็นเอาไปทำ อะไรนะไปแกะ
ใช่เอาไปแกะเลย
หรือเอาไป หรือส่งร้านอาหารหรืออะไรเงี้ย
ใช่
ดูมันไส้กรอกไว้กันไหมไส้กรอก
ก็แกะส่งร้านอาหารมั่งแกะใส่กล่องขายมั่ง
อืม
ทำเป็นปูกล่องขาย
อร่อยนะอร่อยนะผมชิมแล้ว
อร่อยอร่อย
เมื่อกี้แต่เช้าเลยผมไปซุ้มป้ามาลาเนาะ
อ่านั่นน่ะ
คือ <laughs> ก็
ปูก็สดปูทุกวัน ปูก็ไม่ค้าง
ได้ชิมทั้งปูตัวผู้ปูตัวเมีย
อ่า
เหลือปูกระเทยยังไม่กิน
อ่า ปูกระเทยมันต้องเอาไปดอง
<laughs> ตัวบุกเออเหรอ
ใช่
ปูที่บางพระเนี่ยมันอร่อยทุกยี่ห้อแหละ
อืม อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นกระเทยหรืออะไร
เขาเรียกว่าเนื้อทรายเนาะ
อืมที่
เนื้อทราย
เพราะพื้นที่
ทราย
อืมอืม
ที่มันเป็นที่ทราย
เออเอออ๋อ
เนื้อปูมันจะกินดีกว่า
คำว่าเนื้อทรายหมายถึงว่าพื้นที่ของทะเลของเราเป็นทรายเนาะ
พื้นที่เป็นทราย ใช่
ไม่เอาจ้ะไม่เอา ไอ้ตาจ่ายตังค์
ปู ขี้เลนมันจะเนื้อจะไม่หวาน
อีกแบบหนึ่ง อ๋อ
บางพระเป็นที่ทราย
ถ่ายอย่างเดียวไม่ได้นะพี่ถ่ายแล้วต้องกินด้วยจ้า
ใช่ครับผมกินแล้ว ก็เผื่อคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับอยากจะมาซื้อปูสดๆมาซื้อที่นี่ได้ ซื้อที่นี่ได้เนาะ
ได้จ้ะมันเป็นแหล่ง
ได้ไหม
ได้อยู่
มันเป็นแหล่ง
ได้อยู
อ่
่
อาหารทะเลที่สะอาดบริสุทธิ์แล้วก็อร่อย
า ก็มา อร่อยมาตกลงราคาตรงนี้ได้
เนี่ย
ผมไม่ใช่คนแถวนี้ผมคนเขมร
ผมไม่ใช่เขมร
ผมไม่ใช่เขมร
ผมไม่ใช่เขมรนะ
<laughs>
ผม
มีบัตรมีบัตรสีชมพูไหม
ผมคนชลบุรี
ชลบุรีแล้วทำไมมีรอเรือชัดเจน
โอ้ผมอยู่ชลบุรีนานแล้ว
<laughs>
ขายถั่ว
เออ
ฟาร์มแม่
จะเป็น ซุ้มปูเหมือนกัน นี่อ้วนเยอะเลยพี่คนเดียวไหวแล้วครับเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวจะมี
เดี๋ยวจะมีทีมงานมาอีกใช่ไหม
ทีมงานมาอีกค่ะ เราจะมีบุคลากรมาเพิ่มอีก
จริงเหรอประมาณสัก8
จ้า
โมงใช่ไหม
ก็เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาแล้วเขายังอยู่ในเรืออยู่จ้ะ
เดี๋ยวครับ อ๋อ
เอาไปทำเรือเก็บเรือให้เรียบร้อย
โอ้ยคิดถึงป๊าป๊าเมื่อไหร่ป๊าป๊าจะออกมาเดินเล่นได้แล้วเนี่ย
นี่ครับ คนเดียวคงไม่ไหวนะครับคนเดียวก็ ต่อให้เป็นเจ้าของก็ลาออกนะครับเพราะว่า <laughs> เยอะมาก
ใช่คนเดียวทำไม่ไหวค่ะทะเลต้องมีคนช่วย ต้องมีคนคอยช่วยคอย support อยู่บ้าน แล้วก็ต้องขึ้นราคา
จะดูพี่แบบดูแกะไม่ยากเลยนะ
อ๋อ
ชำนาญ
ชำนาญ
ชำนาญแล้วแกะใหม่ๆนี้อยากจะโยน
ชำนาญ
ไอตัวแกะทิ้งไหมพี่
<laughs> ต้องใช้เวลา
ใช้เวลา
เราทำทุกวันมันก็ ดึงมั่ง
อือฮึ
ฉีกมั่ง
จอเหรอ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวต้องเอาอวนไปตากอีกใช่ไหมครับนี่หรือว่าไงเนี่ย
ก็จะสาวๆเชงเหมือนน้องคนนั้น
อ๋อ
สาวๆเชงก็ใส่ห่อแล้วเราก็ไปปล่อยที่ทะเลอีก
อืม โอเค
มันเป็นหมุนเวียน
เอาทำไมไม่ขึ้นเรือลำใหญ่มาครับ ลุงทำไมพายเรือลำเล็กมา
เอาแต่ตอนนี้เอง
อ๋อแต่ว่าต้องมีเรือลำเล็กติดไปด้วยทุกครั้งใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อ ลากไหวอยู่ไหมครับเนี่ย
ไหว
โอ้แข็งแรงอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ฮะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
ลองถ่ายผมไหม
อ๋อให้ผมถ่ายใช่ไหมให้ผมถ่ายใช่ไหม
ประมาณเท่าไหร่
70 70
แก่ไปหน่อย
เหรอ
65
65เหรออ๋อ ยังแข็งแรงเลย
นะ ยังแข็งแรง
65เหรอ
ปีจอ
ปีจอใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
นะ
65โอ้ยังแข็งแรงเลย
นะ
เตะปี๊บดังอยู่ไหม
<laughs>
ยังขึ้นอยู่ไหม ยังขึ้นอยู่ไหมนี่ไงกำลังขึ้นอยู่
ถ่ายเอา ไปลงเฟซนะ
ลง YouTube ครับผม
YouTube
YouTube ครับ ก็มีคนมาถ่ายเรื่อยๆเนาะ โอ้นี่จะเป็นซุ้มของลุงเลยใช่ไหม
ซุ้มนี่เลี้ยงซุ้มเลี้ยงปูชมชนน่ะ
ไหนอ่ะปูอยู่ไหน
ปูไม่มีปูไม่มา ตอนนี้ไม่ได้เลยนู่นน่ะ
อะไร
ธรรมดามันเลี้ยงวันนี้
จะเลี้ยงอยู่ตรง
เลยไม่มีปูเลี้ยง
อ๋อปกติอ๋อนี่ไงจะมี
จะมี
กระชังอยู่นู้น แต่วันนี้ไม่มี
วันนี้ไม่มี
ไม่มีสักตัวสองตัวเหรอครับ
ไม่มีเลย ปูไปปูเอาขึ้นไปหมดแล้วอ่ะ
เขาเรียกว่าเป็นธนาคารปูม้า
ใช่ใช่ใช่ ธนาคารปูม้า
นะครับ
นี่มีหมึกอยู่นี่
วันนี้ได้ปลาหมึก โอ้โห ขอบคุณครับ
เอาอ่ะเอากินอ่ะ
ฮะได้เหรอ
เอาเลย
ต้องจ่ายตังค์ไง
ไม่ต้องจ่ายแล้วไปเลย
เอาเหรอโอเคขอบคุณครับผม
ปลากับปลาอีก3ตัวทอดอร่อยนะ
ปลาอะไรนะ
ปลากระเบนปลากระเบน
ปลากระเบนเหรอ โอ้ย
มีน้ำแข็งแค่เปล่าเนี่ย
ไม่มีผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่
ไปเลยเอาไปเลย
ไม่เป็นไรครับมันไม่มีน้ำถังน้ำแข็ง
ใช่
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมันจะเสีย เสียดาย
น้ำแข็งก็เข้าทาง
ได้ครับ น้ำใจดีมากเพราะว่าเมื่อเช้านี้ไปซุ้มป้ามาลาก็ได้ชิมปู
แล้ว
ก็ก็ดีดีดีน้ำใจดีมากเลย
ไม่มาตรงนี้
ถ้าผมมีถังน้ำแข็งก็เสร็จผมแล้วนี่
มีหมึกตัวก็ปลา3ตัวเนี่ยถอดได้แล้ว3ตัว
โอเคครับ ก็คุณลุงก็65เนาะ
65ปีจอ
65ปีจอ ยังแข็งแรงอยู่เลยเมื่อกี้ลากเรือเป็นลำขึ้นมาเลย
ออกเรือคนเดียวเลยเนี่ย
เหรอ
เนี่ยไปออกเรือแหละเรือ
วันนี้ได้อะไรมา
นะ
วันนี้ได้อะไร
ช้อนหมึกช้อนปูแหละ
อ๋อก็ไปเอากระชอนไปช้อน
ใช่ใช่นะสักอย่างนี้นะในเรือนะ
ถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆก็จะเหงา
ใช่ ไม่มีเรือแล้วอ่ะ
อ๋อ
ขายเรือใหญ่ไปแล้วเรือเบื่อแล้วลูกน้อง
อ๋อ
ลูกน้องมัน
โอ้ต้องทำบัตรทำอะไรมันลำบากที่หาย
เรือใหญ่หมายถึงว่าเรือพาณิชย์เลย
เรือของเขาประมงไอ้นี่ประมงพื้นบ้าน ประมงพื้นบ้านละเรือมันตั้งหลายเรือ
ใหญ่
ห้าวา
5 วาแต่ไม่ใช่แบบนี้
ก็ ไม่ใช่แบบนี้
ก็คือตอนนี้ก็คือปัจจุบันก็จะเหลือเรือลำนี้
เนี่ยเหลือเรือที่อาส่งลำใหญ่อะ
อันนี้เขาเรียกว่าเรืออะไรนะอันนี้
อันนี้เรือเล็กเรือกำลังเมตร
เขาเรียกว่า
80นะ อันนี้ไว้หากิน
ต้องจดทะเบียนเหมือนกัน
จดหมดนะต้องได้จดไม่ได้ต้องจด
ทะเบียนเรือ ต้องจด
ก็เดี๋ยวเขาไปตรวจทางนอกเขาไม่มีทะเบียนกัน
ทะเบียน ต้องจดกับกรมประมง
ใช่
แล้วก็ต้องแจ้งเรือเข้าเรือออกไหม
ไม่ต้องแจ้งเรือประมงพาณิชย์ไม่ต้องแจ้ง
ไม่ต้องแจ้งเพราะว่าเราเรือ มันจะมีขนาดที่จะต้องแจ้งอยู่
เฮ้ยประมงพื้นบ้านไม่ต้องแจ้ง
อันนี้เขาเรียกประมงพื้นบ้าน
ใช่
อ๋อครับผม
เนี่ยชุดนี้ทั้งนั้นน่ะประมงพื้นบ้านเงี้ยเรือเงี้ย
<laughs> อันนี้ก็ลำใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ไปที่คลองไงไปเดินไปตรงนู้นยังที่คลองอ่ะ
ยังเดี๋ยวผมกำลังเดินไปเรื่อยๆ
นะ
เดี๋ยวผมกำลังเดินไปเรื่อยๆครับผมโอเคครับ
หายอย่างเงี้ย
อ่ะเราก็เกือบจะได้
น่านึก
ปลาหมึกซะแล้วแต่เราไม่มีถังน้ำแข็ง
เออ
<laughs> โอเคครับ
ใช่มันกลับไปกลับบ้านแล้วกลับมืดแรม เอารถมาคนเดียวอ่ะ
เอามาคนเดียวใช่ครับแล้วจอดอยู่นู้น
โอ้บุกเลยอ่ะ
เอาไม่มากับครอบครัวมากับลูกเมียครับผม
อ๋อ เดี๋ยว
ครับขอบคุณนะครับ
ไปแล้วไปบ้านแล้ว
ครับผม เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ผมก็สะดุดอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ที่เขาเรียกว่าตัวดักอะไรนะเขาเรียกว่าตัวดักปลาหมึกนะฮะ เดินไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะเจออะไร ตัวนี้จะเป็น ชายทะเลบางพระนะครับ ติดกับสวน สาธารณะหรือว่าสวนสุขภาพนะครับผม เราก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้ นะข้างๆทะเลนะครับในยามเช้าๆ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> มาดูไหมครับพี่ อ๋อเขาครอบตะกร้อไว้แล้ว ฮัลโหลสวัสดี
เล จะเห่าก็ทำไม
<laughs> อ๋อก็คือจะมี ที่แกะอยู่จุดนี้อีกจุดหนึ่งแต่ว่าพี่ไม่ได้ไปอยู่ตรงซุ้มตรงนั้นเหรอครับพี่ หรือว่าเต็มแล้ว
ไม่เต็มมันแต่มันมีนิดเดียวก็เลยมาตรงนี้
อ๋อมันมีนิดเดียวใช่ไหม น่าจะใช้เวลาไม่นานนะครับ
แล้วพี่เรา
นี่ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นปูม้าฝั่งนู้นก็จะเป็นปูม้าเหมือนกัน
ปูม้า
มีได้อะไรติดมาแปลกๆไหมครับ
มีหอย
หอย <laughs> ปลาหมึกนี่ไม่ติดเลย
นานๆ
นานๆทีหนึ่ง นะครับ ปูม้า มันมีตัวใหญ่ตัวใหญ่สุดไหมเนี่ยมีใหญ่กว่านี้ไหมพี่ ไม่มีละ
มันปูบ้านเป็นไซส์เนี่ยแหละมันไม่เหมือนปูข้างนอก ปูที่อื่น
ก็
ปูพื้นที่ตัวเท่านี้
ปูพื้นที่ ปากต่อปากนะครับเมื่อกี้นี้3ซุ้ม4ซุ้มแล้วเขาบอกว่า ตรงเนี้ยปูอร่อย ปูหวาน
เออหวาน
เนื้อหวานเขาเรียกว่าปูเนื้อทราย
อืม ปูไม่ใช่เนื้อโคลน
ไม่ใช่เนื้อโคลนคำว่าเนื้อไม่ใช่เนื้อปูนะครับ เป็นผืนทรายของทะเลนะครับผม ประมาณนั้นก็เลยจะอร่อยนี่ไง อีกเยอะเลย
เนื้อมันจะหวานกว่า
เนื้อจะหวาน ก็จะทำแบบนี้ทุกเช้า ก็วันหนึ่งก็ประมาณ 4,000 ได้ไหม
โอ้100 กว่าบาท
<laughs> เหรอ
200 กว่าบาท แล้วแต่
แล้วแต่เนอะแล้วแต่วันนะ
500-600ไม่พอหรอก500-600ค่าน้ำ
ค่าน้ำมันอีก
มันก็หมดแล้ว ค่าน้ำมันค่าอวนค่า แรงงาน
แรงงานวันนี้ใช้แรงงานครับไหมครับวันนี้
ฮะ
ไม่ใช้แรงงานวันนี้
ก็เนี่ยแหละเราแรงงานตัวเองเนี่ย
อะไร
หมดแล้ว
หมดแล้วมันไม่เยอะมันไม่เยอะ
ค่า 400-500มันก็ไม่เหลืออะไร ซื้อมันก็ไม่พอ
พอนุชแกะบนเรือเลยใช่ไหมครับนั่น
ค่ะ
เรือของเจ๊ด้วยใช่ไหม ระวังรวยนะครับไม่จ้างลูกน้อง ระวังจะรวย <laughs>
พอจะรวย
ไม่พอจะรวย โอเคครับก็ที่นี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตนะครับ การทำประมงนะครับ
เช้ากินค่ำมันไป
นะก็หาเช้ากินค่ำ ถ้าเป็น ชาวนานะครับก็
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ก็เหมือนกัน
นะครับ ที่นี่ไม่มีนานะครับแต่ก็ยังมีผืนทะเล นะแต่ว่าบางที่ก็เป็นนานะครับแต่เขาก็ไม่มีผืนทะเลก็ การทำอาชีพก็จะแตกต่างกันในแต่ละท้องถิ่นนะครับ ที่นี่ก็จะทำอาชีพประมงเป็นหลักนะครับ เรือลำหนึ่งนี่ก็เป็นแสนนะ หลักแสน
กว่า
แสนกว่า จะไปอีกแล้วใช่ไหมครับพี่
ป่าแล้วซ่อมเปลี่ยนไดโว่เลย
อันไหนอ่ะเปลี่ยน driver เหรอมันเป็นอะไรครับพี่
เปลี่ยนไดโว่
driver มันเป็นอะไรอ่ะพี่พังเหรอ
เสียไม่
ไม่เหรอ
เออซื้อมาเปลี่ยนนะ
นี่ อย่าบอกว่าอาหารทะเลแพงนะครับเพราะว่า อุปกรณ์บนเรือนี่ก็คือต้องซื้อหมด
แพง
แพงทุกวันเลย
ของทุกอย่างในเรือก็แพง
อ๋อ
ใครว่าคิดว่าของทะเลแพงนะของที่เราซื้อลงทุนก็แพงอ่ะแพงตามไปนะ
อ๋อ กระชังปูพี่หรือเปล่า
ไอ้อันเนี้ย
ใช่ใช่
ใช่ครับอันนี้เอาไว้เก็บของอ่ะ
อ๋อเหรอ
เราข้างบนเนี่ยเขาไม่ให้วางเราก็ทำกระชังไว้เก็บ
อ๋อเราขี้โกงหรือเปล่าเนี่ย
เราทำไว้เก็บของอ่ะ
<laughs> จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะแต่ว่าไม่ใช่ก็คือก็เอาไว้เก็บของ
ใช่ครับ
นะประมาณนั้น
อย่างข้างนอกไหนเนี่ยเขาทำไว้เก็บของใหญ่ๆนะนะนู่นเลยไกลๆนะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
มันก็เป็นแพไว้ของก็จะใหญ่
เขาจะเป็นอวนจะเป็น
ใช่ใช่ใช่
อะไรเงี้ยคือเขาไม่ให้เก็บข้างฝั่ง
เขาไม่ให้วางข้างบนนี่ไง
อ๋อครับผม
แล้วก็ลองทำไว้เก็บของ
เปลี่ยนเรือลำไหนครับเนี่ย
นี่ครับ
แล้วตอนที่ออกไปทะเลต้องพกเรือลำเล็กไปด้วยไหม
คือว่าลำเล็กไม่ต้องพกคือว่าเราไปจอดข้างนอกเราก็ต้องใช้เรือลำเล็กพายเข้ามา
อ๋อ
ต้องใช้พายเข้ามา
<laughs> แต่ถ้าหากว่าวันน้ำลดนี่มายังไงเดินมาเลยเหรอ
เดินมา
เดินมาก็
เพราะที่เนี่ยเดินได้สบายเลยมันไม่เป็นเลน
เหรอ อ๋อ ครับผม ที่นี่ก็ขึ้นชื่อว่าปูอร่อยปูทั้งนั้นเลยที่ผมถ่ายมานะปูเนื้อทรายครับ
ใช่ อร่อยหวาน
อร่อยหวาน วันนี้ขึ้นเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ครับเมื่อกี้ไปหาปลามา
อ๋อ
วางปลากระบอก
ของพี่ไม่ได้วางปูใช่ไหม
วางปูรอถึงหน้าเนี่ยมันก็เป็นรอบดักปูเนี่ย
อ๋อ
แต่เนี่ยวางปลาอยู่ปลาปูบ้างปลาอะไรบ้างนะ
วางปลาอยู่ เออ นี่ครับ คุณผู้ชมนะฮะตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ ทะเลชายทะเลบางพระนะครับก็อยู่ติดสวนสุขภาพนะครับเมื่อกี้เราก็เดินถ่ายมาเรื่อยๆนะครับก็สัมผัสกับวิถีชีวิตชาวประมงที่นี่นะครับตอนนี้เวลา 7:33 น.แล้วนะครับเราก็ได้เรื่องราวดีๆนะครับรวมไปถึง ได้ชิมปูนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ซึ่ง ถ้าเราไม่ทำวิดีโอนะครับหรือว่าถ้าเราไม่ทำคลิปนะครับก็คงจะไม่ได้เจอโอกาสแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ฝากคุณผู้ชมนะครับ ติดตามพวกเรานะครับเราก็จะพาไปดูเรื่องราวดูวิถีชีวิตดูในเรื่องของตลาดนะครับดูในเรื่องของการค้าขายนะครับกับช่องเสือหลงตลาดนะครับ เราก็ตั้งใจทำนะครับวันนี้เราก็ตื่นตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตี 4 ตี 5ซึ่งในแต่ละจุดในแต่ละที่เนี่ย <laughs> เราก็แค่ดู location นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็ไม่รู้ว่า เปิดปิดกี่โมงนะครับเราก็สุ่มมานะครับวันนี้ช่องเสือหลงตลาดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ ถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดนะครับถ้ามองแล้วก็ไม่ดีนะครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมก็จะไปในแนวลุยๆของผมนี่แหละครับกับช่องเสือหลงตลาดครับผม